เจ้าได้บ่เบา เจ้าต้องหากินเขาแล้ว เอาคุณหมอถึงมาคุณหมอเอาละ
ผู้ใดเนาะ
โอ้ เบิ่งแล้วก่อนตามบ้างนี่
สามสี่พุ่นแหละบ่แม่นจะให้มัน อะไรสี่พอดีครับแม่นว่า อะไรสามก็ยังดี
ใส่ขอกับกล้องนี่ครับ โอ้ย อยากเอาหน้าอยากเอาตา
โอ้ ย ไม่เล่นตัวนี้นะ โอ้ย
บังตา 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 หน่อยเขาเอาขึ้นมา
เอาไปก่อน ยังกินไปก่อน เอาไอ้นี่ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่
ตักไปถ้วยไม่รู้
แม่ซี่เพิ่นละเอียดอ่อน เพิ่นย่างมาละเอียดอ่อน
บ่ทันบอกเขาได้ว่างานอีหยังไทยเลย บ่แนะนำ บ่แนะนำตัว
บ่
ซูโม่เอง
จังคอยอันนั้นเอา
ไป ค่อยไปใส่หัวขวดเอา ผู้ไทยไปก่อน บ่ทันบอกว่าสิบ่
ภาคที่หลัง
คือสิบ่แนะนำตัวนะ เอาเลย อย่างนั้นอย่างเสียนะ มันอยู่กับไอ้เม่น แต่ว่าสิบ่ไทย
เขาจะไปไทย
บอกว่าไทย เขามุมนี่เลย เขามุมคนเห็นงานเลย ดีกว่า
คนแล้วเปิดจังน้อยไปเลย อย่าเปิดแห้งดี
ข่อยขอเพลงแรกเลย เราของข่อย เราของข่อยนะ
เอาทุนทุ่งกะลาครับ เชิญเลยครับ ทุนทุ่งกะลาครับ
ทุนทุ่งกะลาเดี๋ยวถ่ายทำอยู่แล้ว มือครีเอเตอร์ใหญ่อยู่แล้ว มือครีเอเตอร์ใหญ่ประจำบ้านสำโรงลงยัง เอามาเลย เบียร์เลย ของข่อยเนี่ยวะ
เดี๋ยวน้องคนก็จะมันหลายมา
เอาลงให้แล้วลูกน้อยลง เดี๋ยวเขาย้ายเอง
เดี๋ยวให้ที่มันสั่นๆ นะ เดี๋ยวแข็งลงก่อน
เดี๋ยวผม คุณลุง โอ้ ย่านเมทอนบ่ได้เข้ากล้อง
ต้องเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส
เขาเห็นอันคลิปเดียวที่หัว มันหาทาง
เป็นไงบ้านบ่เสียหน้าเนาะ
เขาตั้งหมอตั้งนำคณะมา
มรณะลงปี
เนี่ย
ไปถ่ายรูปอีกไหม
เอาอีก
ใช่ใช่โอ้ย ไม่ใช่
ข้างถือ ข้างหนึ่งถือ ข้างหนึ่งถือ ว่าข้างหนึ่งถืออยู่ แต่ว่าบอกเขาได้ว่างานอีหยังแต่ว่าถ่ายไปก่อน
เพราะต้องการให้มันผมเท่าไหร่ เพราะว่าอาจจะเป็นหมอเป็นถังเป็นยังไงสิเขาจะตักใส่จอกใส่จอก
พอดีไปจุดกัน
เอาเลยผักเอา